สวัสดีครับวันนี้เรา มาดูแผ่นกันนะครับ จากพี่นัทกินกี้ครับ ส่งแผ่นมาให้เราแล้วนะครับ โอสคูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลย สมบัติผลัดกันชมอย่างที่พี่นัทบอกครับ yeah เอ็ม อาร์ คู่แกง
I was trying to run up all the racks and then the feds snatch. You wishing that you would've kept because of player here. No more extravagant.
เย้ ขอบคุณพี่นัทกินกี้มากๆนะครับ ที่แบ่งให้น้องนะครับมาไว้ที่บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราเดี๋ยวเราไปแขวนไว้เลยช็อปเราให้ลูกแกง
For my respect, played the cause I was dealt to you were fumbling with the dick now riding around with the
กูคิดว่ากูน่าบอกกับมึงไปแล้ว you a sucker กูได้เห็นไปแล้วว่าพวกมึงแม่ง motherfucker And I only talk about the bag motherfucker กูไม่อยากจะคุยกับขี้แพ้ motherfucker แหก motherfucker มึงไม่มีแดก motherfucker ฟังของแพง motherfucker.